เล่นกับหมาน้อยเพื่อนๆน่ารักมากดูดิหมาน้อยหมาหน้าตาออกฝรั่งฝรั่งอ่ะนะดูนะ หน้าตาออกฝรั่งฝรั่งเลยลูกหมาตัวน้อยนะหน้าตาออกฝรั่งฝรั่งดูนะหน้าเหมือนฝรั่งไหมลูกมาเหมือนฝรั่งมันมาดูดินะ เหมือนฝรั่งจริงๆเลยนะลูกครึ่งหรือเปล่าเนี่ย ฝรั่งลูกครึ่งหมาฝรั่งดูเพื่อนๆนะ <laughs> น่ารักอ่ะเหมือนฝรั่งเลยอืม <laughs> ฝรั่งเลยไหมเอ๊ะ น่ารักนะน่ารักเออเออเอออันนั้นนั้น ดูหน้าตาดิ หน้าฝรั่งเลยหน้าฝรั่งเลย อ่าอ่า อ่าหน้าฝรั่งเลยเนี่ยนะ <laughs> เอ๊ะวันนี้กับหมาก็มีความสุขของเพื่อนนะ อ่ะอ่ะ อืม อืม อืมนอนดีๆลูกนอนดีๆนะอ่าอ่าอ่า เออเออเออ หน้าฝรั่งมากหน้าฝรั่งจริงๆลูกนะ หน้าฝรั่งจริงๆลูกนะหน้าฝรั่งฝรั่งเห็นไหมเออ อ่าอ่าอ่าอย่ากัดลูกอย่ากัด